ให้พี่ชายมัน เอาของมันมาให้หมด แล้วก็ซื้อบังคับสกุลสังฆทานเก้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้มันไปเกิด
ค่ะ
มันก็ไปเท่าวันนี้มามาใกล้เลย
ค่ะอืม
อืม พ่อก็เลยขนเครื่องโซฟานี่ออกไป
อ๋ออ๋อ
ไปขายให้เขา
ค่ะ
อันที่ยังไม่เสร็จเราขายทิ้งๆไปเลย
อ๋อ
ไม่ต้องให้อย่างอะไรอย่างเลย
ค่ะเหมือนเหมือนกับว่าคนนอนไหลตายหรือว่าคนนอนตายไปเฉยๆนี่เหมือนกับเขาไม่รู้ตัวว่าตายไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่รู้ตัวนะ
เพราะว่าเหมือนกับเขาห่วงงานที่เขาเคยทำอยู่
ใช่ ใช่ ใช่เขาไหลตาย
อ๋ออ๋อ
เขาไม่รู้ตัวว่าเขาตาย
ค่ะ อันนี้มาคุณพ่อมาอยู่ก็พอได้ซื้อเครื่องดนตรีให้เขาเขาก็ไปเกิดอย่างเงี้ยพ่ออ๋อเขาก็ไปภพอื่น
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ห้องห้องที่มันตายเนี่ยไม่มีใครนอนได้เลย มีแต่พ่อนอนได้
ค่ะ อ๋อ
พ่อนอนคืนแรกมันเสียงมัน มันสั่งตาย
อ๋ออ๋อเหมือนเหมือนตอนที่เขาจะใจขาด
ใช่ใช่ เออเตียงมันนะพ่อนอนเตียงมัน
อ๋อ
เสียงมันดัง มันสั่งตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอ้าว มึงตายแบบนี้เนาะว่ะอืมเดี๋ยวกูจะแก้ให้มึงชาติหน้ามึงต้องรับกรรมต่อไปนะ
อ๋อ ค่ะโอ
อืม้
ค่ะ โอ้ถ้าคุณพ่อไม่มานี่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปเกิดง่าย
ไม่ได้ไปเกิดก็อยู่เนี่ย
ก็ก็เฝ้า
แล้วบ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่ได้เลย
เออเฝ้าโกดังอยู่นี่เลย
จ้าจ้าลูกน้องมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
กลัว
กลัวระระแวงนะพ่อเนาะเหมือนระแวงไหม
อืม หลังนั้นเขายิ่งไม่กล้าเปิดเลยมีแต่ของเต็ม
อ๋อ เหรอ
อืมพ่อมา
อืม
มาพัฒนานี่เดือนกับสิบเจ็ดวัน
อ๋อ
อืมผัวเมีย
ค่ะ
พัฒนาให้ความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ห้าโมงห้าโมงเช้า อืมตีห้าถึงถึงห้าทุ่มกลางคืนทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงที่ได้พออยู่ขนาดนี้แหละ ก็เลยว่า
อืม
พวกป้าพวกนี้ ไม่ไม่ชอบหัวมันดอกแล้วก็ได้ไปอยู่ที่อื่นละ
อ่า ค่ะ
อืม
กำหนดหมายนี่จะเสด็จไปไหนพ่อ
ก็รอลูกชายอยู่อเมริกา
อ๋อรอลูกชาย
ลูกชายยังประชุมสหประชาชาติอยู่
อ๋อ
อืมรอสหประชาชาติเขาตอบรับ
ค่ะ
เขาจะมาด้วยหรือว่าเขาจะให้ลูกชายมา
อ๋อจะได้ไปอยู่อเมริกาหรือว่าจะอยู่
อืม ไปไปเวียงจันทน์
ไปเวียงจันทน์
จ้า
อืม ไปเวียงจันทน์เนาะพ่อเนาะ โอ้ถ้าไงพรคิดถึงพรจะได้ไม่ได้ข้ามไปหาพ่อนั่นเหรอ ข้าม
ก็ข้ามเขาข้ามมาเรียน
ข้ามไปเยี่ยมที่เวียงจันทน์
ก็ข้ามมาเรียนสิ
<laughs> ค่ะข้ามไปเยี่ยมที่เวียงจันทน์นะพ่อเนาะ
อืมมาเรียน
โอ้ เอฟ ซี หลายๆท่านก็อยากสุขภาพแข็งแรงอย่าว่าแต่ เอฟ ซี เลยพรก็อยากสุขภาพแข็งแรงเหมือนพ่อนะ จะได้ อยู่ได้นานๆนะพ่อเนาะ
ได้
อืม แต่ ส่วนมากพรจะ กินอาหารไม่ได้เหมือนพ่อ พ่ออันนี้กินแต่หน่อไม้
พ่อกินอาหารธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ว่าพวกสัตว์เนี่ยพ่อกิน พวกไก่บ้าน
อ๋อ
เพราะนั้น
ไก่บ้านกินนะคะ
หมูนะกันนานๆกินทีไม่ได้กินบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากินหมูเนี่ยก็กินแต่กระดูกกินแต่ เอ็นที่มันแข็งๆเนื้อไม่กิน
อ๋อ อ๋อ
เออไม่กินเอาตีนมันเอาหัวมันที่มากิน
ไม่กินเนื้อ โอ้พวกพวกตีนต้มยำต้มอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อที่มันมีเอ็นเยอะๆอ๋อ
ใช่ใช่ตีนมาตีน ใช่ใช่กินแต่แนวแข็งๆแนวนุ่มเนื้อพวกน้ำมันพวกอะไร หนังสามชั้นบอกเพิ่งเนื้อแดงนี่ไม่กินเลย
อืม ค่ะ
ซื้อแต่ตีนซื้อแต่หัวมันมากิน
อ๋ออ๋ออ๋อ อาจจะกิน
กินกินในนั้นนานๆก็กินทีแต่ว่าไก่นี่กินบ่อยแต่ต้องกินไก่บ้าน
ค่ะ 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 อืม
ส่วนมากกินประจำก็คือพวกมังสังมังสมังสวิรัติ
ค่ะมังสวิรัตินี่จะกินประจำ
ใช่ใช่มังสวิรัตินี่ไม่ใช่ของอบของแห้งที่อยู่ในร้านนะ
ค่ะ
ต้องของสด
ต้องของสดกินมังแต่ขอให้เป็นมังเป็นของสด
ของสดใช่ใช่ใช่ ใช่ของสด
อ่าฟังเอานะคะพี่น้องคนที่ไหนที่จะอยากอายุร้อยหกสิบแปดปี
หนึ่ง
เออ
อ่าจะนอนหลาย
อย่านอนหลาย
นอนน้อย อำนาจ มีฤทธิ์ ฮะ วันที่ พ่อไม่มีปฏิทินดูดูวันที่ไม่ได้ ไม่ต้องเอาวันที่ไม่ต้องเอาวันที่ นั่นลูกก็ไปหาปฏิทินมาดู เออเออ เออที่สอง สามค่ำ สามค่ำนี่ เป็นมหาอำนาจยิ่งใหญ่ เป็นเศรษฐี เป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทอง จะมีค่อยค่ามาใช้ จะมีคนรับใช้แต่งอยู่ครัวกินมาส่งเรามายื่นเรา เราจะได้เป็นเจ้านายเป็นคุณหญิงคุณนาย มีสามค่ำ บานนี้จากสามค่ำก็สิบเอ็ดค่ำเดือนเจ็ดขึ้นสิบเอ็ดค่ำสิบเอ็ดค่ำนี่คุณคุณเป็นคนทุกข์คนจนคนหาเช้ากินเย็น แต่เมื่อคุณดูบ้านสิบเอ็ดค่ำไปแล้วจะมีการปาฏิหาริย์เกิดขึ้นชีวิตของคุณจะไม่ทุกข์ไม่จนคุณจะเป็นเป็นเศรษฐี ที่ให้จะเกิดเป็นดี นี่ สิบเอ็ดค่ำจะเอาเมื่อไรก็เอาจะเอาสามค่ำก็เอาจะเอาเจ็ดค่ำก็เอาจะเอาสิบเอ็ดค่ำก็เอาแต่ว่าหนึ่งค่ำนี่อย่าก็ไม่ต้องเอาดอกเพราะว่ามีอำนาจเฉยๆนะ มีตอนนี้มีตอนนี้มีตอนนี้ ก็
อ๋อ
ทำงานกรุงเทพมันชื่อคอนโด
ค่ะ
สามล้าน
ค่ะ
ห้องเดียวสามล้าน
ค่ะ
โอ้ยมาซื้อบ้านนอกได้ห้าหลัง
<laughs> อยากเอาแบบมันหรูได้พ่อ
โอ้
ค่ะแล้วคุณคุณคุณพ่อฝันฝันดีเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
พ่อฝันว่า
โชคดีด้วย
ปีพศสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบแปด
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด
เมื่อวานมันออกไปแล้วเจ็ดแปดฮานอย
อืม
วันนี้เลขเรา
พ่อจะได้ขึ้นครองเมือง
อ๋อ
อืม
แล้วก็
อืม
สองห้าเจ็ดแปด
จ้า
สองห้าเจ็ดแปดแปลสมมติต้นโซเรื่องมาเขียน
นั่นครับ
อืมอืมอืม สองห้าเจ็ดแปดจะได้ขึ้นครองเมืองใช่ไหมพ่ออ๋อ
จ้าจ้า
แล้วก็สอง
อืมอืม
ไม่ใช่
จ้ะ อืมฝันอย่างนี้ฝันดีนะพ่อเนาะ
ดี
พศสองห้าเจ็ดแปด ก็ลอง ปีพศนี้จะได้ขึ้นครองเมืองเนาะพ่อเนาะ
จ้า
อืม
เลขลาวออก ออกเป็นเจ็ด
อ่ะ วันนี้มีเลขราวด้วยนะพ่อ
ไม่ได้บอกเลขเลย
ไม่ได้บอกเลข
ไม่ได้ไม่ได้บอกแต่พอจะจับจับทาง
<laughs> จับทางเอา
จับทาง
วันนี้ก็มีเลขราวด้วยพ่อวันเนี้ยมีชอบไหมเคย เคยเคยรู้จักเลขราวไหมพ่อ
ไม่รู้
ไม่รู้จักอ่าอ่า ไม่รู้จักเลขราว
อ่า
สองห้าเจ็ดแปด
นี่แหละ ก้าวเข้าสู่ที่วิธีปฏิบัติ
จะได้ขึ้น อ๋อค่ะ
การอยู่การกินก็กินแบบนั้น
ค่ะ
กินนี้ก็ทำกินเอง
กินมังกินมังแต่มังสด
มังสำหรับสดไม่ได้กินมังสวิรัติแห้ง
อืม ค่ะไม่ใช่
มังสวิรัติแห้งไม่กินไม่มีประโยชน์
ค่ะ
เพราะเชียวมันตายแล้ว
อ๋อค่ะ
คุณคุณว่ามันบริสุทธิ์จริงแต่ว่ามันตายแล้วเขาอบมันตายแล้ว
อ่า จ้ะ ค่ะอ๋อ
มันไม่บริสุทธิ์
อืมมันไม่บริสุทธิ์นะพ่อเนาะ
ใช่มันก็เลยไม่มีประโยชน์
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไล่นะคะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มือละสองหมื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามมือได้เอาเอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมือละสองหมื่นหรือสามหมื่น อาทิตย์หนึ่งมีสามมือ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมาสองกีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกะกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นเนาะค่ะได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ลอยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ถามมาว่าแอดนะคะปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่สิบหก วันที่หนึ่งเฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะซึ่งฟันเด็ดนะคะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละสองสามหมื่นไปนะคะพี่น้องเนาะฟันสามแปดตัวเดียวออกสามแปดนะคะเลขเล่า ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขเล่านี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมือนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณาเนาะคะพี่น้องเนาะ